รอดประชาเจ้าค่ะ
ปัญญารอดประชาค่ะ
ปัญหาคือ
มีเด็กหลุดหนึ่งแล้วก็เคยรับขันห้ามาบูชาการเงินการงานการเงินค้าขายติดขัด
อ้าว
สุขภาพ ไม่ค่อยดี
สุขภาพไม่ดี การเงินไม่ลื่นไหล การงานติดขัด สาเหตุจากพวกขันด้วยเด็กด้วย
ถ้ามีเด็กก็คงยากนั่นแหละท่าน คงติดขัดกันนั่นแหละนะ ทำมาหากินไม่ขึ้นครา นั่นแหละนะเพราะดวงเด็กอยู่ด้วยเอ่ย
อ้าว นอกจากเด็กทั้งสองแล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ผีในขันนั่นแหละจะเอาไว้ ส่งมันไปให้ไกลเถิดหนา ไปรับมาไม่รู้คราวครา นั่นแหละนะว่าดีหรือไม่เอ่ย
ด้วยเหตุผลอะไรไปรับขันมาเนี่ย
ก็
เขาบอกว่าดี
ก็พาเขาพากันไปก็เขาว่าดีทำแล้วดีแบบว่านู่นนี่อะไรเราก็เอา
คนไทยไม่โง่ที่ไป
ตามไป
ก็ตามไปตามตาม
ไปตามเพื่อน
แต่ก็ไม่ได้มาทรงมาอะไรก็คือว่าเอารับมาบูชา
อย่า รับมาบูชาให้รับมาบูชา
แล้วเขาบอกบอกว่าขันนั้นมีอะไรบ้าง เป็นขันเทพขันอะไร ขันครูขันอะไร
ขันปู่
ขันขันครูพ่อปู่ฤาษี
พ่อพ่อปู่ฤาษีชีวก
ชีวก
อ่าอ่าอ่าอ้างไปเรื่อย
เขาบอกอย่างนี้ก็เลยว่าเออเราจะได้ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย
ตกลง ปู่ชีวกรู้เรื่องนี้ไหม
ไม่รู้หรอกท่านเอ๋ย
อ่าปู่ชีวก
แอบอ้างเลยเอาท่านมาหลอกขาย
ผักด้วย ใช่
ท่านนั่งอยู่อย่างนี้ไง นั่นแหละนะมนุษย์ไซหากินเช่นนี้แหละ
เลิกรับขันสักทีหนึ่งชาตินี้เข้าใจไหม
อ่าแล้วหนูก็ไม่ได้ไอ้นี่เลยค่ะ
มันไม่มีใครมาช่วยเราได้หรอก ถ้าจะนับถือองค์ไหนก็ไปซื้อองค์มาเลย แล้วมากราบไหว้เลย ขันเขินอะไรก็ไม่รู้เป็นที่อยู่ของพวกวิญญาณ สเปะสปะไปหมด อ้าว
แล้วหนูต้องแก้ไข
มีขันกับมีเด็ก ทีนี้มีอย่างอื่นเพิ่มเติมไหม
ไม่หรอกท่านแค่นี้นั่นแหละหนา ให้เห็นกายาอย่างนี้เอ่ย มันจึงเป็นอุปสรรคติดขัดนั่น ความเจริญไม่มาเข้าหาเลย
ค่ะ
หวยก็ซื้อหลุดหลุดไปทิศ
ใช่
ไม่ติดไม่ถูกกับเขาเลย
แต้มเดียว
ผิดตัวเดียวแต้มเดียวเจ็บใจจังเลย
แต้มเดียว
มึงเอ๋ยไม่เข้าแต้มสักที
แต้มเดียวตลอด
จะไปเชียร์มัน
ใช่ พูดให้ฟังมันจะได้เชื่อเราไง ว่าเราใช้พูดเรื่องจริงนั่นแหละนะแต่ไม่อยากให้โลภอย่างนี้หรอกค่ะ
เชื่อค่ะ เชื่อเลย
มันผิดศีลธรรมหนาอีหนูเอ๋ย
หนูก็ไม่ได้คิดว่าจะเอาหวยมาเป็นหลักละค่ะ
เอาพอใช้ไม่เอารวย
ค่ะให้พอแบบว่าแก้ขัดสนหรืออยากจะมีโชคกับเขามั่ง
อ่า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 แต่ว่าไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ก็คือไม่เป็นไร
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เพราะสองอย่างนี้เลยนั่นแหละหนอมันจึงให้วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละท่านเอ๋ย
เพราะวิญญาณ อ้าวจัดไปเลย จัดหรือเปล่า
จัดเลยค่ะ
จัดเลย
งั้นถามรู้ไหมเด็กชื่ออะไร
เอาถามเลย
เด็กหญิงหรือชายกันเล่าหนา
เธอรู้ป่ะตอนนั้นน่ะกี่ขวบ
ไม่ค่ะไม่
กี่เดือน
ไม่มีไม่ไม่ค่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้เลย
จ้ะ
เออไม่รู้เลยไม่
แต่ว่ามีคนทักหนูว่าเป็นผู้หญิงหนูก็เลยให้เขาให้หนูตั้งชื่อหนูก็ตั้งชื่อให้เขาแล้วหนูก็กรวดน้ำให้เขาแบบเวลาสวดมนต์อุทิศบุญอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เรียกชื่อนามสกุลเขา
อ่ะเขาก็ทำให้แล้วไม่ไปสักทีนี่
ไปไม่ได้นะสิท่านเอ๋ย
ไปไม่ได้ อ่าเป็นว่า เจตนาดีแต่ไม่ได้รับผลตามนี้แล้วกัน
จ้ะ
เอาอย่างนี้จะได้เคลียร์ไปเลยชื่ออะไรบ้างหญิงชาย
เป็นเด็กหญิงนั่นแหละท่านเอ๋ยเฉลยเลย
เฉลยเลย
เฉลยเลยค่ะ
ใส่เปล่า
ใช่อะไรคะ
ลูกในไส้เปล่า
คิดก่อนนะคะว่าอยู่ในไส้ไหม
เออ เออ
ไม่ใช่ค่ะ
ในไส้ไล่
ชื่อสันสนี
สันทนีอ่า
สันสนี
ค่ะ
ไล่ไล่
สันสนีนี้ช้ำ
ร้องชอบร้องเพลง
เหมือนใจดำมาทำให้ลง ฉันชะนีเลยงง เลยปงไม่ได้ฉันชะนี
เหรอ
หนูร้องเพลงด้วยกันกับเขา
เหรอเธอร้องเหรอ
ผีขัน
อ๋ออยู่ร้องเพลงกับผีขัน
ค่ะ
เธอก็มีขัน
ไม่ใช่เขาก็แบบ
เขาบอกเขาชอบอยู่ร้องเพลงกับผีขัน
อยู่คุยกับผีขัน อะไรผีขันชื่ออะไรเหรอ
ผีขันเป็นผู้ชาย
ผู้ชายเหรออ่า ชื่ออะไรล่ะ
ชื่ออะไรพี่อ๋อ ชื่อเนี่ยค่ะ ใครบอกว่าเขาชื่อทองขาว
ทองขาว
ทองขาวอ่า
เขาอะชอบชมหนูหนูก็เลยร้องเพลงให้เขาฟัง
เหรอ
ฉันจะนีนี้ช้ำคนใจดำหลอกให้ฉันจะนี พอไหมคะ
ร้องทั้งวันทั้งคืนเลยเหรอ
เขาเขาชอบหนูก็เลยร้องค่ะ
เออ กูปวดหัวอ้าว และไอ้สองคนนี้ไปทำอะไรเขาบ้าง
ไม่ทำค่ะมีแต่ซ้อมเพลงกันเนี่ยแหละค่ะ
เหรอแล้วเธอเจ็บป่วยอะไรตรงไหน
ก็ ก็ไม่ไม่เท่าไหร่อะค่ะหลวงพ่อก็ถ้าว่าหัวเข่าเสื่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ร่างกายไม่ค่อยมีอะไรมันไม่ค่อยกระทืบ
เป็น
อ่าร่างกายไม่ค่อย
ปวด
โรคตาม
มีปัญหาแต่
ไม่ใช่
ร่างกาย
การเงินไม่ดี
ว่าปวดตึงคอบ่าไหล่อย่างเงี้ย
ให้หนูไปทำงานให้เหรอคะหลวงตา
จากการทำงาน
ก็ถามว่าไปเกี่ยวข้องในการที่ทำให้เขาไม่มีเงินไม่มีทองหรือเปล่า
ก็ช่วยร้องเพลงหาเงินอยู่ค่ะแต่ไม่มีใครเอามาให้อ่ะค่ะ
เหรอเธอทำอาชีพอะไร
ค้าขายค่ะขายกับข้าว
หาขาย อาเป็นว่าไม่ค่อย work
ทำหลายอย่างแต่ว่าก็ไม่ดีสักอย่าง
ไม่ดีเลยเพราะอะไรพอรู้ไหม
มันเป็นเพราะอะไร
หนูไม่รู
อ๋อ้ไม่รู้
หนูไม่รู้ค่ะ
อาเป็นว่าพลังงานเด็กอะ ทำให้เธออะ
แต่หนูก็ร้องเพลงเชียร์หนูก็ร้องเพลงอยู่นะหลวงตา
ไม่ ร้องเพลงเดียวลูกค้าเบื่อตายเลยไม่เอาหรอกมาร้านนี้มันก็ร้องอย่างนี้อีกแล้ว มันมีเพลงอื่นบ้าง ตามนี้
เหรอมีเพลงอะไรอะคะ
เอาเป็นว่า เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาไปคิดเองเอาไหม
ฉันชะนีนี้ช้ำคนใจดำมาทำให้ฉัน
กินอะไร
เนี่ยถ้าจะเป็นลูกค้าฉันหนีออกจากร้านเลย
ชะนี พี่ทองขาวก็ยังบอ ว่าเพราะเลยหลวงตา
ไอ้ทองขาวมันไม่มีกระตังเขาก็เอาลูกค้า ไม่ร้องอยู่ได้
เนี่ยหนูก็ร้องที่ทองขาวก็ชอบมันก็หัวเราะเลย
ไอ้ทองขาวมันไม่ได้เป็นลูกค้านี่
อื
เอางี้
ม
จะให้
สองคนเอากี่วัน
ที่ทองขาวด้วยเหรอคะ
เออไปทีเดียวเลยรวดเดียวเลย
อืมยี่สิบห้าวันค่ะ
ยี่สิบห้าวัน
สองคนสิบห้าวัน
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าเหรออ่ากินอะไรพูดไป
กินเหรอคะ กินได้หมดนะคะหลวงตา
อะไรล่ะ
กินไก่ทอด
ไก่ทอด
กินจิ้มจุ่ม
รู้จักหรือเปล่า
จิ้มจุ่ม
เออ แล้วอะไรอีก
หมูกระทะเหรอ ไอ้หรือเป็น
หมูจิ้มจุ่มหม้อดิน
หม้อดินเหรอ
หลวงตาขอกินโดนัทได้ไหมคะ
อ่ากินเลยบอกไปเลย
โดนัท
ไม่มีปัญหา
โดนัทก็เอาค่ะ
อ่าโดนัทเอา
ผัดไทยก็ชอบนะหลวงตา
เอาเลยนะ
ผัดไทย
ผัดไทย
อ่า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 
ไข่ยัดไส้ก็ได้ค่ะ
ไข่ยัดไส้
แกงไก่ก็เอาค่ะ
เออพอแล้ว
พี่ทองขาวชอบพี่ทองขาวชอบ
อ้าว
แกงไก่
เขาน่ารักพี่ทองขาว
อย่าไปยุ่งกับเขาเลย
บอกให้ชัชนีร้องเพลงอีกหน่อย ฉันชนีช้ำใจ คนใจดำหลอกให้ฉันชะนี หลวงตาพอเป็นนักร้องได้บ้างไหมคะ
อ้าวงี้ ขนมนมเนยเอาอะไรบ้าง
ขนมเหรอคะ
อืม
ขนมอยากกินค่ะขนมจีนค่ะ
ขนมจีนขนมจีนก็เป็นข้าวดิ ขนมที่มันเป็นขนมอ่ะไม่ใช่ข้าว
อ๋อขนมที่เป็นขนมเหรอคะ
ขนมหวาน
อืม
ค่ะขนมหวานลอดช่องก็ได้ค่ะ
อ่าอ่ารสช่องอ่า
ลอดช่องค่ะ
เสื้อผ้ามา
เสื้อผ้าเอาค่ะ
เอาอะไรดู
ชุดนักร้อง
ชุดนักร้อง
ค่ะสีชมพูนะคะบาน
อ่า
บาน
ๆเอาไม้ด้วยค่ะ
พอรู้ใช่ไหม ห้าขวบไปจัดพวกเนี่ยชุดเสื้อผ้าเด็ก
เสื้อผ้าเด็กห้าขวบ
ห้าขวบนี่แหละ
อ่าพี่ทางขาวก็เอานะคะ
เอาอะไรอ่ะ
เอา
ชุดนักร้องเหมือนกันค่ะ
อ่าชุดนักร้อง
ผู้หญิงไอ้ผู้ชายใช่ไหมคะ
ผู้ชาย
ผู้ชาย ผีขันผู้ชาย อ้าวต่อไป ปล่อยสัตว์อะไร
ไปค่ะ
เอาอะไรลูก
โอ้โหคงไม่พ้นกบนะคะ
เออ
กบต้องเอาตัวที่มีเสียงด้วยนะคะหลวงตา
เลย
แกล้งแม่
อ่าเดี๋ยว ไปซื้อกบในตลาดให้เขากี่ตัว
กบสองคนสี่ตัวค่ะ
อ่ากบสี่ตัว
สอง กบกบสี่ตัว
ตามนี้ ดอกไม้ธูปเทียนเสื้อผ้ามีแล้วจะมาบวชให้เขาได้เมื่อไหร่
อ่าเดี๋ยวไปเตรียมเสื้อผ้าก่อนค่ะ
อ่ะอีกกี่วันมา
สักสัก สามวัน
อีกสามวันมาบวช
อีก สามวันมาเจอกันสันสุนีและทองขาว จบ
ฟังอีกไหมคะ ฉันจะนีช้ำใจ คนใจดำมาหลอก ฉันชะนี
สาธุเออไปเกิด
หลวงตาให้พรหนูหน่อยไปเป็นนักร้องค่ะ
อ่าขอให้เกิดเป็นนักร้องเสียงดี
ดังด้วยค่ะ
ดังด้วยอ่าสาธุ
ค่ะ ไม่ใช่ดังในตำบลนะคะ ต้องดังทั่วประเทศหรือทั่วโลกอะค่ะ
อ่าทั่วประเทศทั่วประเทศทั่วประเทศอ่าสาธุ
ถ้าดังแค่ในตำบลมันอาจจะคงจะลำบากหน่อยต้องดังทั่วประเทศ
อ่าเอาแบบว่าใครๆก็สนใจเรียกไปออกงานตามนี้
ค่ะ
สาธุสันสนี
เอ๊ะหลวงตาอย่างนี้มันก็ต้องมีวงหรือเปล่าคะ
คิวที่เจ็ด
หรือว่าเราไม่ต้องมีศิลปินเดี่ยวเลยคะ
ไม่ต้องเราไปจ้างไปนักดนตรีแบบรับเหมา
อ๋อ
เอาแต่ตัวไปแค่นั้นเอง
ได้ค่ะ
สาธุสันสนี
ค่ะ ลาหลวงตาค่ะ
โด่งดังสาธุอ่าเชิญท่านเทวดาเมตตาด้วย อ่าจบ เชิญรายต่อไปเร็ว
รายต่อไปค่ะคิวที่เจ็ดค่ะพี่จันจิลา